ฟุตบอลถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งแรกเริ่มจัดขึ้นในปีพ.ศ. 2511 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานถ้วยรางวัลสำหรับทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันโดยชาติแรกที่คว้าถ้วยพระราชทานคิงคัพไปครองนั่นคือทีมชาติอินโดนีเซีย ฟุตบอลคิงคัพจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกๆปีซึ่งก็มีหลากหลายชาติเข้าร่วมแข่งขันจนกระทั่งปี 2540 สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าก็เลยออกกฎใหม่ถึงทัวร์นาเมนต์ที่นอกเหนือจากฟุตบอลโลกและฟุตบอลชิงแชมป์ระดับทวีปจะต้องมีทีมเข้าร่วมไม่เกิน 4 ทีมทำให้ต้องลดจำนวนทีมลงจนถึงปัจจุบัน ในปัจจุบันถ้วยพระราชทานคิงคัพได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อการแข่งขันครั้งที่ 48 ในปีพ.ศ. 2565 สำหรับชาติที่เข้าร่วมมากที่สุดหากไม่นับทีมชาติไทยที่เป็นเจ้าภาพนั่นคือเกาหลีใต้ที่เข้าร่วมมาแล้วถึง 15 ครั้งแบ่งเป็นทีมเกาหลีใต้ชุดใหญ่ 10 ครั้งและเกาหลีใต้ชุดอยู่ 23 2 ครั้งทีมชาติเกาหลีใต้ชุด B 3 ครั้งนอกจากนี้ยังมีสโมสรจากประเทศเกาหลีใต้ที่เคยเข้าร่วมฟุตบอลคิงคัพอีกด้วย ฟุตบอลทีมชาติไทยเป็นชาติที่คว้าแชมป์ได้มากที่สุดถึง 16 ครั้งขณะชาติอื่นๆก็คว้าแชมป์ได้มากที่สุดนอกเหนือจากทีมชาติไทยเป็นเกาหลีใต้ที่คว้าแชมป์ไป 7 ครั้งตามด้วยมาเลเซียสวีเดนที่ได้ 4 ครั้งเท่ากัน สำหรับฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 51 เป็นการแข่งขันระดับ FIFA International A Match และมีการนับคะแนน FIFA Ranking ในอันดับ tier 1และถือเป็นการแข่งขันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีเงินรางวัลสำหรับทีมชนะเลิศถึง 2 ล้านบาทและทีมรองชนะเลิศ 1 ล้านบาทนอกจากนี้ทุกนัดจะนำเทคโนโลยี VAR มาช่วยในการตัดสินโดยจะทำการแข่งขันที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีตามโปรแกรมดังนี้รอบรองชนะเลิศในวันที่ 4 กันยายน 2568 เวลา 16 นาฬิกาทีมชาติอิรักพบกับทีมชาติฮ่องกง เวลา 20 นาฬิกาทีมชาติไทยเจ้าภาพเจอทีมชาติฟิจิรอบชิงชนะเลิศและชิงอันดับ 3 ในวันที่ 7 กันยายน 2568 เวลา 16 นาฬิการอบชิงชนะเลิศอันดับ 3 และเวลา 20 นาฬิกาเป็นรอบชิงชนะเลิศโดยถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี HD 32 BG Sport และ True Vision Now